สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I WIN Official จุดสังเกต 5 ข้อทีมชาติไทยอัดคีร์กีซสถานประเดิมชัยเอเชียนคัพสุดแจ่ม ทีมชาติไทยประเดิมสนามเอเชียนคัพ 2023 ได้อย่างงดงามกับการเอาชนะคีร์กีซสถานไปด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งนับเป็น 3 คะแนนแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ที่อาจจะต่อยอดเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ ดังนั้นเราจึงคัด 5 ข้อเน้นๆมาให้ดูกันครับ 1. จัดตัวแบบเซอร์ไพรส์ก่อนเริ่มการแข่งขันสื่อหลายสำนักต่างคาดการณ์ตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยกันหลากหลาย และแน่นอนว่าความคิดของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันออกไป กระทั่งรายชื่อ 11 คนแรกถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ ก็สร้างความประหลาดใจเล็กๆน้อยๆให้แก่ทุกคน โดยชื่อของกฤษดากาแมนกับสารัชอยู่เย็น 2 นักเตะที่เป็นตัวหลักของไทยมาตลอด 2-3 ปีหลังสุด หลุดไปอยู่บนม้านั่งสำรอง โดยเป็นพรรษาเหมวิบูลย์และพีรดล ฉ่ำรัศมีที่ลงมาทำหน้าที่แทน อย่างไรก็ตามการไม่มีทั้งกฤษดาและสารัชนั้นถือว่าเป็นการสร้างความประหลาดใจให้แฟนฟุตบอลชาวไทยไม่น้อย เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่ทัพช้างศึกจะขาดเสียไม่ได้เลยทีเดียว 2. อิชิอิโชกึน แม้อิชิอิจะเพิ่งเข้ามาคุมทีมชาติไทยได้ไม่นาน เพราะเมื่อรวมเกมที่ชนะคีร์กีซสถาน 2-0 ก็เท่ากับว่าเขาเป็นเฮดโค้ชของทัพช้างศึกเพียง 2 นัดเท่านั้น แต่ด้วยความที่คุ้นชินกับสยามประเทศ เพราะมาเริ่มต้นที่สมุทรปราการซิตี้เมื่อปี 2019 ต่อด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี 2021 กระทั่งมาลงเอยกับแชมป์อาเซียนคัพ 7 สมัยในที่สุด การที่อยู่เมืองไทยมาราวๆ 5 ปี ย่อมทำให้กุนซือชาวญี่ปุ่นได้ซึมซับวัฒนธรรมต่างๆ รวมไปถึงนิสัยใจคอของคนที่นี่ เมื่อประสบการณ์แก่กล้าในการรับมือกับบรรดาผู้ใหญ่ของวงการลูกหนัง มันจึงทำให้เขามีความยืดหยุ่นมากๆ ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้น อะไรๆก็ค่อยๆราบรื่นอภิรมย์ แน่นอนว่าอิชิอิเป็นเฮดโค้ชหนึ่งในชาวต่างชาติที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเมืองไทย และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ กับการพาสโมสรที่ตนเองคุมทัพ พุ่งชนไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ หากแต่มันเกิดจากความสามารถของเขาล้วนๆที่พยายามกับทีมไปในทิศทางที่ต้องการ นั่นจึงเป็นที่มาของการ drop กฤษดากาแมนไว้ข้างสนาม เพื่อให้พรรษาเหมวิบูลย์ลงมายืนคู่กับเอเลียสดอเลาะในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟผลที่ออกมาก็ถือว่าดี เพราะคีร์กีซสถานไม่สามารถทำอะไรเกมรับของไทยได้เลย โดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่คู่ปราการหลังของทัพช้างศึกเก็บเรียบตลอดทั้ง 90 นาที แถมยังปล่อยให้บอลหลุดมือไปถึงปฏิวัติคำไหมเพียง 3 ครั้งจาก 8 ครั้งของโอกาสที่มี และนี่คือการแก้เกมของอิชิอิที่รู้ดีว่าทีมเหยี่ยวขาวแห่งเอเชียกลางมีจุดเด่นเช่นไร เขาจึงวางหมากเพื่อปิดจุดเด่นนั้นให้สนิท แล้วผลการแข่งขันก็จะตามมาเอง 3. ศุภชัยคืนฟอร์ม การไร้ธีรศิลป์แดงดาในแดนหน้าทำให้ความหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยดูจะดับสูญลงไปด้วย เพราะตลอดระยะเวลา 10 ปี อดีตหัวหอกอัลเมเรียพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือนักเตะที่ทัพช้างศึกจะขาดไม่ได้เลยทีเดียว พอทีมชาติไทยเปลี่ยนมาใช้บริการของอิชิอิก็ดูเหมือนว่าสุภชัยจะฟื้นฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับกุนซือชาวญี่ปุ่น ที่รู้ว่าการจะดึงศักยภาพของนักเตะวัย 25 ปีคนนี้ ออกมาใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพนั้นทำอย่างไร 2 ประตูที่ยิงใส่คีร์กีซสถานอาจไม่ใช่การยิงที่ยากเย็นอะไรนัก แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับสุภชัยได้มากมาย ซึ่งต่อจากนี้เขาก็จะค่อยๆเฉิดฉายทีละนิด จนสามารถรับช่วงต่อจากธีรศิลป์ได้ในเร็ววัน 4. วีระเทพเหลือร้าย หากว่าสุภชัยใจเด็ดได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match อีกคนที่เด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือวีระเทพป้อมพันธ์กับการโชว์ฟอร์มได้สุดใช้ไล่ในเกมเอาชนะคีร์กีซสถาน 2-0 โทษฐานที่คุมจังหวะของเกมได้อย่างเนียนตาจริงๆ มิดฟิลด์เท้าซ้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดยกระดับตนเองสู่การเป็นหนึ่งในกองกลางเบอร์ต้นๆของประเทศมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ผลงานในเกมดับเหยี่ยวขาวแห่งเอเชียกลางนั้นยอดเยี่ยมจนฟันฉับได้เลยว่า หมอนี่จะจองตัวจริงของทัพช้างศึกไปอีกหลายปี หากมาตรฐานการเล่นยังสูงปี๊ดอยู่แบบนี้ นี่คือนักเตะที่เปี่ยมล้นไปด้วยพรสวรรค์และเซนส์ฟุตบอลนั้นร้ายกาจเพราะต้องอย่าลืมว่าวีระเทพป้อมพันธ์เพิ่งจะเล่นไทยลีกแบบจริงๆจังๆเมื่อซีซั่น 2019 เท่านั้น หรือย้อนกลับไปราวๆ 5 ปี แต่กลับพัฒนาตัวเองขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของประเทศได้อย่างเหลือเชื่อ และประเด็นสุดท้าย ลบอาถรรพ์พร้อมได้มาซึ่งความมั่นใจ สถิติย่ำแย่ของทีมชาติไทยกับเอเชียนคัพถึงคราวยุติลงเสียทีกับการเล่นก่อนหน้านี้ 7 ครั้งที่เคยมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีป ทัพช้างศึกไม่เคยชนะเกมในประเดิมสนามสักหน ชัยชนะเหนือคีร์กีซสถาน 2-0 นอกจากจะเป็นการลบอาถรรพ์มันยังเป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทำผลงานได้ดีขึ้นในนัดต่อๆไปอีกต่างหาก เพราะฟอร์มการเล่นในเกมทุบเหยี่ยวขาวแห่งเอเชียกลางนั้น ก็จัดว่าทำได้ดีมากทีเดียว ดังนั้นในเมื่อทุกๆอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดี เราก็หวังว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้มาพัฒนาต่อในอนาคต เพราะเป้าหมายใหญ่ไม่ใช่แค่ 3 คะแนนในเอเชียนคัพหรือการเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ชาวไทยทุกคนปรารถนามันคือฝัน ฝันที่อาจจะยังไม่เป็นจริงในเร็ววัน แต่อย่างน้อยการได้เริ่มต้นที่ดีและร่วมมือกันอย่างจริงจัง ฝันที่ว่านั้นก็อาจจะขยับเข้ามาใกล้เคียงมากยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ